โครงสร้างเสาไวแฟงรับโครงหลังคากว้าง 22 เมตร แบบไม่มีเสากลาง เราทำกันอย่างไร วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปเจาะลึกถึงในโรงงานผลิต เพื่อดูเคล็ดลับกระบวนการทำเสาชนิดนี้ ใครสนใจเราสร้างโกดังโรงงานโทรมาได้ครับ 0817052132 ทักมาที่ไลน์แอดแฮปปี้มีบ้านผมแปะลิงก์ไว้ได้เลย นี่คือโรงงานผลิตของ Happy Warehouse เราเป็นโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนโครงสร้างระบบสำเร็จรูป แล้วก็นำไปติดตั้งหน้างาน ระบบสำเร็จรูปข้อดีคือ เราสามารถควบคุมต้นทุนเพราะเราผลิตในโรงงาน และสามารถควบคุมคุณภาพได้เป็นอย่างดี เพราะเราผลิตในโรงงานเช่นกัน เรามาดูวิธีการทำเสานะครับ เริ่มต้นก่อนเลยคือเราจะนำเหล็กที่ซื้อมาเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะซื้อจากในไทยนะครับ มาทำการขัดสี จากนั้นก็จะทำการผลิตชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นเพลทการเจาะรู การตัดโครงสร้างเสา ทุกอย่างทำตามที่วิศวกรออกแบบทั้งหมด จากนั้นก็นำพวกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นเพลทของตีนเสา เพลทของหัวเสามาทำการเชื่อมประกบเข้ากับตัวโครงสร้างเสา ทั้งหมดนี้เห็นเหมือนง่ายนะ แต่จริงๆแล้วมันยากมากแถมเราต้องมีประสบการณ์ มีวิศวกรที่ออกแบบ แล้วมีวิศวกรที่ชำนาญการมากๆ ทั้งหมดพอมาประกบกันแล้วก็ทำการเชื่อม เชื่อมจุดต่างๆ ตามที่เราออกแบบเพื่อให้เกิดความแข็งแรงกล้ารับประกันโครงสร้าง 10 ปีนะจุดไหนที่ต้องเชื่อมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเชื่อมในโรงงานทั้งหมด จากนั้นเราก็จะทำสีนะเป็นสีรองพื้นก่อนที่จะทาสีจริง ของเราเนี่ยข้อดีของการทาสีรองพื้นคือสีจริงเนี่ยมันจะยึดเกาะกับตัวโครงสร้างได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับก็ยังไงถ้าเพื่อนๆมีไอเดียหรือมีอะไรแนะนำก็ลองทักมาที่ใต้คลิปได้เลยนะว่ามีกระบวนการอะไรที่มันช่วยลดต้นทุน ช่วยเพิ่มคุณภาพก็ลองแนะนำกันมานะครับ เมื่อทั้งหมดเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยทาสีเสร็จแล้วนะ เชื่อมเสร็จแล้วทาสีเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะไปทาสีจริงตามที่เราตกลงกับลูกค้าไว้ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีน้ำเงินสีเทา ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวที่เราตกลงกันนะครับ ส่วนขนาดเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความกว้างต่างๆ ความกว้างของตัวอาคาร ความกว้างของโรงงาน ความสูง รูปแบบนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกเริ่มต้นมาจากแบบวิศวกรรม เราก็ผลิตตามแบบวิศวกรรมที่เราออกแบบ ข้อดีคือเราออกแบบเอง ผลิตเอง ติดตั้งเอง ทำให้ปัญหาต่างๆที่เราเคยเจอจากสมัยก่อนๆเนี่ยถูกมาปรับปรุงทั้งหมดแล้ว แล้วก็เวลาไปติดตั้งก็ทำให้ง่ายครับ ใครสนใจเราสร้างโกดังโรงงานนะโทรมาได้ครับ หรือพี่บ้าน 0817052132 หรือทำรายละเอียดตามใต้ลิงก์นี้นะครับ